สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ ตี 4:30เลยครับกำลังจะเดินทางกลับแล้วครับชลบุรีไปทำงาน เอาของฝาก สวัสดีครับผมสายชลคนโก้ครับช่องขับรถเก่าทำใจเลยครับ จะเตรียมตัวไปวิ่งงาน ของฝากถั่วดินเว้ยถุงอย่างใหญ่แม่แกทำให้ ของฝากจากบ้านนอกเองพ่อพี่น้องนะ สำคัญ เอาซื้อไปให้เมียก่อน แล้วชีวิตคนรถกันนี่นะครับอันนี้คือว่าตื่นตี 4นี่ก็ถือว่า ปกตินะครับบางคนก็ตื่นตี 3ให้ดู อ่ะเธอ
เอาไปข้างหลังรถนู้นน่ะมันดีแล้ว
ฮะ
มาทางหลังรถนู่นน่ะ
บอฝนตกฉะ
มันนับดีแล้ว
ไป นั่นแหละ มันไม่ได้นักดอกโอ้ยไปไง
ที่นอนเนี่ย
ของฝากจากบ้านนอกเอง นี่ก็หน่อไม้ด้วย ของกิน นะครับแม่ เสร็จแล้วนี่แม่ เสร็จแล้ว มาบ้านก็แวะบ้านก็มา หาของกินจากบ้านเองไปหาสู่กินกันไป
โอ้นะเอาที่ตำรวจไปแทนตำรวจเอาไปยัง
ฮะ ติ๊กน้ำร้อนละ นั่นเด้อยู่นั่นเด้กระติกน้ำร้อน แล้วกรอกน้ำร้อนนะครับ ชอบกินกาแฟ กินไม่หลายหรอก วันละ2 ซอง ซอง5 บาทนะครับ ต้องเตรียมตัวให้พร้อม นี่แม่แกตื่นแต่ตี 3กดเอาน้ำร้อนก่อน ตื่นหอดแมว ห่อเขาแล้วครับแกห่อเขาเลย แม่แกกินกาแฟยังล่ะ
ยัง
อะไร
นั่นไหมกาแฟแม่
อยู่ดีแม่นั่งแดงเนี่ย ก็ได้เนี่ยแม่เนี่ยเกี่ยว เดี๋ยวนี้มาใส่ถุงนี่กับข้าวแกห่อให้แล้ว กลัวจะลูกอด เห็นก็ส่งให้แกทุกเดือน มีมากก็ส่งมากมีน้อยก็ส่งน้อย นี่มีแต่ถั่วดิน พริก เห็ด เห็ดโคนเมื่อวานเนี่ย แม่แกอู้ไว้ ของฝากหลายแท้ เอาไปให้เขาเด้งกินเด้ง รถก็เชิงโลกหน่อยอะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวก็จะไปแล้วครับประมาณ อีก 10 นาทีก็จะไปแล้วครับตอนนี้ก็ตี 4:30ละ โอเคครับพ่อพี่น้อง ใครกำลังเดินทางไกลๆเดินทางเลยพอปลอดภัยด้วยครับพ่อพี่น้อง ใช้รถใช้ลาก็ เช็ครถเช็คลาก่อนเด้อก่อนจะเดินทางครับ ช่วงนี้นะฝนก็เพิ่มความระมัดระวังนิดนึงครับพ่อพี่น้อง จากผมสายชลคนโก้มาเลยครับรักและห่วงใยอาชีพเดียวกันสวัสดีครับพ่อพี่น้อง ที่รับชม